พ่อเอาไปเผาถิ่มหมดได้เด้อเนี่ยพ่อเขาบอกนิโคลัส <laughs> จะเฝ้าเผาถอแล้วก็มีมองดีอยู่ดอก อ่ะนางก้อนเผาทุกข่อยเบ้ากันถือใจอยู่ เตะเอาขึ้นนี่ไปเผาไปก่อนพี่อปพลเอ้ยมาเอาผัวข่อยไปขังไว้ซะก่อนเนี่ยนะ <laughs> นางเถานางเอ้ยเห็นบ่แล้วเบาดีขึ้นยังถือกันขึ้นยังเนาะเอานาง อย่าลุกเด้อเถาเด้อ มันกวนเพิ่น นางฟ้อนซะก่อนเด้อเถา ลงหันก็สิให้ดอกสองโบกเมียหอดบ้านซะก่อน <laughs> บ่หยอกจะเล่นล่องใจเจ้าเบิงกันสิดอกมันสิเห็นจังน้ำก็สิหอนจังไฟบอกกันไปแน่แงกันไปน้ำเนาะแม่เนาะไหวอ่อนย่อคู่คุณศักดิ์ชัยน้อยดาวเนื้อ ก็ได้ไหวอ้อไปแล้วย่อคู่ไปแล้ว เฮ้ยว่าแม่นธรรมดา คนอีหยังสามารถรอฉี่แตกฉี่แตนแท้ แม่จำป่าเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อสิจ้างใส่กันก็มาล่ำศักดิ์ชัย สุมือข่อยกะล่ำใส่ตะปูเถ่าคือกันมื้อนี้ข่อยมาล่ำใส่คนหนุ่มข่อยซุ่มซื่นหัวใจขึ้นกันยังหวะกันยังหวะ อายุข่อย35ปีตอนนี้ข่อยเหลืออยู่29
กันเลย
พอกันเลยเนาะ หุ่นเฮากับบาลานกันเด้เนาะ
ข่อยแหงมักย่องย่องไปย่องมาก็สิจกให้เบิดซะดอก
เอามาฝากแม่ไว้ซะพ่อมะ
เอาไว้ถ้าค่าน้ำมันซะเจ้าจังเอาค่าตัว
ข่อยบ่ได้มาผู้เดียว ข่อยก็มากับหมอแค้นข่อยคือกันตกมาปีนี้หมอแค้นข่อยรอแล้วไปสัญญกรรมมาอยู่ประเทศเกาหลี โอ้หน้าทางดังคมตาโตพอนี่สูงขาวเง่าอาลาดพี่น้องตัวมือสวดๆต้อนรับหลังล็อกเก็ตตี้หมอแคนสุกัญญายอดนภา รอขนาดจากรอบรอน้องอาเลียดมาจากแต่หนองกีมาถาเบิ้งหมอแคน คุณหมอมาไหมคะ
Aku balu mani tak tuang-tuang tak tuang-tuang tapi masih cantik juga tak tuang-tuang tak tuang-tuang apalagi kalau sudah mandi tak tuang-tuang pasti cantik sekali.
เอาเสียงหน่อยคือเก่าน่ะล่ะ
Kalau orang lain yang melihat aku
โอ้ เด็กหน่อยจะว่าไหลไห้เดละบาน
tak tuang-tuang apa aku tak banana tak tuang-tuang tak tuang-tuang tapi kalau langsung di idul tak tuang-tuang tapi lulaban ya.
แม่มาเนี่ยมาคือโจรแท้ แม่มาเนี่ย
Kalau cowok kenteng yang lewat, aku aja ya. Kalau apa daya yang lewat,
เอาจับมือกะเซียว ซะ
aku yang kenye. Yang penting indah mang tak kurang
โอ้ลีลาใส่ได้
tuang-tuang baba bacot
บ่ต้องเบิ่งหน้าแล้วเบิ่งลีลาก็พอ
surang tuang-tuang tak tuang kalau sangka Urang arawak dalang tak tuang tapi hati isia sana. Ya.
โอ้ลีลาดีลีลาดี โอ้บ่แพ้บ่แพ้
Aku belum mandi, tak tuang-tuang, tak tuang-tuang, tapi masih cantik yukang. Tak tuang-tuang, tak tuang-tuang, apalagi kalau sudah mandi, tak tuang-tuang pasti cantik sekali. Kalau orang lain melihatku, tak tuang-tuang abang aku tak banana, tak tuang-tuang, tak tuang-tuang, tapi kalau langsung
ผัวคอย
tak tuang-tuang, ilun laba unya.
แม่ถือบักกอกไปเลยผัว
Kalau cowok genteng yang lewat, aku aja ye.
คอย
Kalau apa daya lewat,
แม่อย่าไห้ แม่
aku aja
แม่นหัวเฮ้ยแม่นไห้น่ะนะ
ye. Yang penting indah mang kecuat urang tak tuang wa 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 tukar surang.
เอาละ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 อีแม่ข่อยสิหัวบ่ขึ้น
Kalau
แม่แม่ ขึ้นไปแม่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เป็นอีหยังแม่
เล่าหัวเล่าไห้ อุ้ย
ยังเหี่ยวหยอดสิ
อย่าหลงกลืนน้ำหมากเด้อแม่ เออย่ามือเศร้าปะสิ ไปเหี่ยวออกแดงจึกึงแม่มันเป็นน้ำบักหาลังนี่ล่ะคือเหี่ยวเป็นเลียดปะสิว่าเด้
ผัวเจ้าทีเนี่ย
เอออดเอาหัวหน้าเจ้า
ว่าหลบลอยตัวละนะ ว่าหัวหน้าสุดยอดเลย
เออ อย่ามาไกลเด้อเถ่า
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
บักกอกหาหน่วยหน่วยใหญ่ๆบักหา คนอีหยังผู้บักใหญ่เจ้ากะแปรให้พี่ให้น้องในตีอีแม่นางอยู่ข้างหน้าบางจะเป็นเพ่งพอเพ่งแม่หยังกูละบ่รู้ยังว่าสั่น
เอาบอกอยู่ในดีฟังบ่หลวงจะคนตีเดียวเนี่ย
โอ้ยบ่รู้แล้วเนาะจังมันแปลว่าจังใดเนาะ
ห่วยมาสร้างมาแท้
เออจักก่อนเนี่ยจักท่อนแน่แปลจักน้อยแน่
แปลฟังนะแม่นะ
แปลเป็นภาษาไทยแน่เพลงก็ได้
แปลกับแปล แปลเป็นภาษาไทย มาดูมาดูดูหีงะกวงกวงงะกวงกวงผู้ใดตาดีมาตีบังตีงะกวงกวงงะกวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่หยังอีก
มันแปลว่าจังซี่เตี่ย
พูดได้ว่าฮีบ่มี
เอาละ
มา
เอาละ
อนุญาต ออกทีวีตัวนี้มา
ออกทีวีเฮ้ย แต่เสียงน้อยกว่าก็อยากอายคนบ่แห้งแล้ว เฮ้ยผัวอีปุก
ว้าย
ใส่ละปุกอยู่ใส่ละปุกอะว้ายอยู่หน้าห้านอยู่ ผัวใหญ่ปุกบ่ได้
ข้าจะพ่อคือแม่บักแสกอยังเงี้ยแหละเนาะ
เอาคือกันอีหลีตัวละเนาะเอามาคือมันใหญ่ปุกอีหลีแท้
ปาก
แต่ว่าเราว่าเอ้ยเสียงจะมาหน่อยเถอะพะนะ เออ นั่น20 บาทขอเสียงไงแน่ อันเอี้ยสุภาษิตเพิ่นว่าเด้เนาะเพิ่นว่ากันผู้ใดเสียงหน่อยผู้นั้นของน้อย กันผู้ใดเสียงไงผู้นั้นของไงคันเห็นน้ำสุกัญญาขอเสียงหน่อย เป็นไดเท่าเสียงหน่อย
น้อยกับน้อยเง่าเด้ล่ะ
เถียงคำบ่ตกปากอีก
ไม่เครียดแต่เงี้ย นี่มันน้อย
แต่ว่าแม่ว่าสุกัญญาเสียงใหญ่บ่ สองมืองุมจ้างแม่
จะแม่นเนาะเพิ่นนะ
งุมวางอ่างเห็นหนอด
จะแม่น
ฮะ
สิแม่นย้อนอีเมียซะติ มันบ่ได้เป็นจังซั่นบ่ได้คิดจังซั่นบ่ได้ฟังจังซั่นบ่ได้สังเกตจังซั่นดอก
เอาเบิ้งมองไหนคัน
เอาผู้ชายเสียงไงของไงมันอยู่ผู้หญิงเสียงไงของมันไงเด้อเบิ่งหมองอื่นมึงบ่ได้สังเกตหมองนี้
โอ้ข่อยฮู้แล้ว ผู้น้อยผู้ใหญ่เบิ้งหน้าผา
หน้าผาขี้ตัวตัวนั้นน่ะ อีหลีแล้ว
โอ้เบิ้งหุ่นเบิ้งหุ่น
หุ่นกับบ่แม่นโอ้ยเป็นเจ้าของหีแท้ๆมาสั่งบุยจังหยังเถอะ แล้วพอ เอาอีหลีเด้ นี่ผู้ใดหีหน่อย
อีปอสาม
ผู้ใดหีหน่อยหีใหญ่มึงบาดยางตัวมึงลักษณะบาดยางนี่คนหีหน่อยนี่ ย่างดากแอกแอกหรอก
พี่น้องว่าอยากเบิ้งน้อยยาง
ฮะ
พี่น้องอยากเบิ้งใหญ่ยางยางจังไหนใหญ่
โอ้ย ก็สังเกตง่ายๆคือหยังนี่ตัวเห็นใหญ่กับยางสิซาซาจังหน่อย โยนมา โยนไปโยนมา
ข่อยเห็นแล้วผู้ยางใหญ่
ผู้ใด
แม่ขั้วหากับเขามาให้กินบางข้อแรกนี่
นั่นนี่หลี ท้าตำบักหุ่งได้ละ ตำบักหุ่ง
เอาละเอาละมันสิบ่ได้กินข้าวต้ม ขอข้าวต้มรอบดึกบ่ได้กินคักๆขอเสียงแม่ครัวหน่อย หวยอยู่นี่ติสนา โตไปโตมันเด้อเฮา
แต่ว่าสังเกตง่ายอยู่ดอกทางงานน่ะนะ
ฮะ
สังเกตท่าเต้นง่ายที่สุด
โอ้ท่าเต้น
แม่น
ผู้ใดน้อยใดใหญ่นี่นะ
ผู้ใดย่างออกมาเต้นหน้าเวทีหลาสิงจักเลยผู้นั้นของหน่อยผู้นี้ของไง
ว้าย
ปังยังไง
สอนเบิ่งดูขอสิเบิ่งอีแม่ สาวเหนือเปิ่นมาฟ้อน
สาวเหนือเหนือเส
สาวเหนือเปิ่นสาวอีก่อ
เหนือโรงเรียนโรงเรียน นี่ท่านผู้ใดของหน่อยสังเกตบังขานี่หนีบกับนั่นหรอกเนี่ย หน้าบวชแท้แล้วพ่อเนี่ย คนของหน่อยสิหน้าบวชบอดได้แม่หน้าบวชแท้แล้ว
อันใหญ่เด็ดเต้นจังไดใหญ่
ไงบักอ่างของเจ้าของหน้าผู้เบื่อกือ
เอาละเอาละอีแม่ก่อนสิหัวบ่ขึ้นเอาละเอาละเอาละแม่แม่ขึ้นไปแม่ขึ้นไป
โอ้ย หากินข้าวเอ้ยเอ็นเดากูข้าง
ข่อยกระยานอีแม่ข่อยบ่ขึ้นเนาะ
เอาละมันพอเช่าแล้วนะมันเป็นน้ำอย่างนะโอ้ยตายตายตาย โอ้ย
เอาไปน้องสวดๆให้หมอแค้นเจ้าบาทแน่
เอาละมันมาแปดน้องแปดนุ่ง
ของแถมเล็กๆน้อยๆกับทีมงานเนาะแม่เนาะขันว่าหยอกบ่เบากับบ่ได้หัว อ่อนซ่อนหลายค่ะก่อนเสียบายอ่อนยอคู่ขออนุญาตคุณแม่จักสองเพลงเนาะแม่เนาะพี่น้องเข้ามักมวนมักเห่าขอมอบจักเพลงสองเพลงแต่ว่าเพลงก็ต้องเอาเพลงเก่าๆดิ รุ่นสมัยอีแม่ใหญ่นกน้อยเพิ่นเด้ แต่ว่ามื้อนี้ อากาศกำลังหนาวหมอลำปลายไส้กะรอ กอดน้องแน่นๆแน่นะ
เสียสีให้มัน
เอาเสียสีเฮาคือเสียสีเสียคือสีเดียวกันแท้ ข่อยกับหลงหน้าหลงหลังเนาะสีเสีย
นั่นแหละมันจะเข้ากัน
เข้ากันอยู่ดีเนาะ เนี่ยเจ้ามาแล้วกอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนสัญญาว่าบ่จากกัน รักจะมีสุขอยู่ที่เราสองคนเท่านั้นอยากให้อายกอดทุกวันเพื่อยืนยันรักจริงจากใจ ขอบคุณค่ะ เมียหมอลำศักดิ์ชัย เอามาให้ลอยหนึ่งว่าอย่าใกล้ผัวข่อยหลายพะนะ ขอบคุณค่ะ ผัวเผลอแล้วเจอกันป้านมาเซ็กซี่แท้ลูก ไปเสริมโรงพยาบาลใดนมมาเป็ดตะก่ำแท้ ยันฮี่ อุ้ยด่ากระเสริมติลูกได้จักไม่เราหมานบ่ลูก <laughs> เอ้ยจะเป็นคักแม่นเนี่ย เขามาหลังเวทีมาจากพัทยาพุ่นดีมาเป็นแรงเคียแรงใจอีแม่โดยเฉพาะประสันขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆ
บอกอยู่นี่ บอกกันอยู่แต่โดนๆเอิ้นซื้อน้องก็บ่ถือเนี่ย บุญพะนะ บ่มันสมบูรณ์เดี๋ยวนี้พอ นั่นน่ะซื้อเอิ้นให้อ่านให้น้องให้นุ่งนั่นน่ะ หมอลำสักแค่น้อยเด้อบ่มันสมบูรณ์ นี่แหละผู้ที่สองทวงข่อยมาลำไปมาดนี่แหละ บ่ไกลบ่ไกลดอกบ้านสนวน ลำไปลำมายกโปเยี่ยมมากๆพอติดตามโตตลอด YouTube ก็ติดตามช่อง119ก็ติดตามโตสมบูรณ์ปากไฟเยี่ยมเลยลูกว่าซั่น จักว่าผมสิดีใจหรือว่าสิเสียใจเนี่ยนี่แหละผู้สองเนี่ย ท่วงกันอยู่นี่สมบูรณ์พะนันเนี่ย
เอ๊ข่อยสิเอาเหล่ากายยังไม่ผัวข่อยกินมันจังสิรับเหรอ ข่อยมาอุกอังแค้นแน่นอังอือลือพ่อปันป่าน้องผือบ่มีโตสิบ่อนแท้ พี่คุลูโอ้พี่คุลู อีแม่ว่าเกี่ยวกันดูๆในเด้อว่าสันว่าเอาอีกเจ้าบาทเนาะแม่เนาะมึงหันกอดน้องแน่นๆมันนี่จะให้เราเป็นเท้าคุลูโอ้เท้าคุลู โอ้ยเท้ากูรู้จังไดสมารอแท้ ยิ้มหน่อยจ้ะที่รัก
จะผูกข้อตายหนีให้จากข่อยเถอะ
ก่อยกำลังสิผูกเนี่ยละ อุกใจไกลเป็นสู้ คือว่าหากคู่ลูกตาบอดบ่เห็นหง แม่ ผัวรอปะนีก่อยกสิกล้าตายอยู่ติแม่ก่อยมาเสียดายแต่ ไม่น้อยแม่อยู่ในปุง ของเพิ่นเจ็บมีเอ็นไว้สาวได้ผูกใจคอ ก่อยหาไหมก่อน หาเสียกแม่ แม่ขอเสียกผูกข้อตายแน่แม่ บ่มีเตี่ยโอ้ไอแม่บ่อยากให้ตาย อันนั้นมันบ่ตายดอกแม่ฝากคนหนูเอาขอยืมนะขอยืมนะ เออแกะ สมมติว่าไหมอีแม่ได้เนี่ย เอ๊ะผู้ใดสิเป็นต้นจวงจันทร์ให้ข่อยวะ เอาสิเอาสิเจ้าบ่ทันได้เป็นเท่ากุลูมานี่ยืนจะเป็นต้นจวงจันทร์ให้ข่อยกันเด้อ เอาไหมมัดไว้ก่อนข่อยสิมัดงาใดดีเนาะเดี๋ยวยื่นแขนออกบังดูยื่นแขนออก โอ้มัดงานี่เตี๋ย มันเป็นตะยูบ่ล่ะ แม่เบิ่งก่อนมันเป็นตะยูบ่งาเนี่ย
อย่าสั่นงาไม่หมากไม่สิโลน
พี่มันก็เป็นตาหักแต่งานี่แม่อ้าวมันก็อ่อนเอามานี่มันก็แข็งขึ้นน่ะ
หมากมักกะลีผลตัวเด้อ
หมากมักกะลี่ผลแม่ ไม่น้อยแม่อยู่ในปุ่มเอาต้นไม้มาคือเหม็นแม่
นี่ละของเหม็นกินดีมันเป็นจังซี่ล่ะ
อดเอามันลอยอยู่ดอก อยู่ซื่อๆ อย่าติง อย่าปากอย่าติงอย่าหันใจต้นไม้เขาบ่ติงบ่หันใจ
มันก็บ่ติงมันสิอดได้บ่มาทกงามาอยู่น้อย หมากมักกะลีผลมันสิหล่นแล้ว
กูถาบทนี้มาโดนแล้ว บอกบ่ตายง่ายดอกคอยก็สิข้างมันอยู่ดีละ โอ้ยต้นไม้อีหยังมาเป็นตะเฟียดีจ้ะ อย่าติง
เอาผ้าขาวมามามัดเอวให้ข่อยอีกจักผืนนะ พี่น้องสิเห็นหมากมักกะลีผลหมอลำผู้สาว
อย่าติงอย่ามันขายหน้าขายตาบอกมันไว้ออกทีวีได้น่ะนะห่วย ช่อง119ผู้นี้ขายหน้าขายตาพอได้ ไม่น้อยแม่อยู่นะ
โอ้ยมันสิบ่ได้แนวล่ะมันสิดับแนว
เจ้าคิดผิดให้คิดถือเจ้ามาล่ำใส่ข่อยบ่ได้ ข่อยบ่เอาดอกขาล่ำหนีกันยังมาผัวเอ๋ยไม่ ก็ยังว่าเขาสิผูกข้อตายยังมากวนอยู่นี่แม่ จักบาปอยู่ เนาะที่รัก ไม่น้อยแม่อยู่ในบุง ของเพิ่นเจ็บเมียนใบ สาวได้ผูกใจพอ หากอายหลายก็ดอแม่ก็พอไอ้จีกัน อย่าจองมาตอนจวงกันอย่าจองมันสิบ่ตาย
ตายให้ง่ายบ่เนาะ
บ่ตายง่ายดอกเขาสิเดินอยู่ในห้อง6 ทุ่ม ตีเผาพันนางผูกบ่รับเอาไปเป็นไทย น้องมาเหลือใจหาย หอบผ้าแลนน้ำชาย ไอ้เท่าบ้านให้คนตาย แม่ ว่าให้คือบ่แม่ จัง20แม่เปียง เจ้าก็นั่งหัวคักแท้100ก็ได้แม่มีทอนอยู่ หอดใส่หลักว่าล่ำข่อย
มองกำลังสิตายนั่นล่ะ
ของเพิ่นเจ็บมีแอนไว้สาวได้ผูกใจผู้ได้แล้วได้แล้ว แต่มันดีติแม่เฮ้ยแม่จ้างบ่ลูกสิเฮ็ดสัญญา หมอลำสิมัดจำดอก แม่แต่ว่าเจ้าอย่ากลืนน้ำหมากเจ้าอย่าหัวเด้อหัวหลายหลายบ่ดี โอ้ยยาจังไดสมดีแท้
ตายอยู่นี่แหละมันจังได้เงินแถมดีว่าไปว่า ตายอีกจักสองรอบ
อุ้ย20 บาทหอมกันให้แม่เบิ้งในพะนะ
โอ้ย มันคือเป็นจังสันเนาะ อันนี้พี่ขุนล่างพี่ขุนล่าง นี่เราพี่ขุนล่างล่ะ
โอ้มาคือคักแถวบ้านเนี่ยกูเฝ้าตายก่อนสนะ
<laughs> ขุนล่าง
ไม่น้อยแม่อยู่ในปุง ของเพิ่นเจ็บมีไว้ส วได้ผูกใจคอ หากไอ้หลายกะดอแม่กับพ่อไอ้กีกัน ตีเป่าพาน นางถูกบ่รับเอาไปเป็นไทย น้องมาเหลือใจหาย
อย่าให้ทลามันจะก้นแง่บ่ถึง
คนมันสิตายมันก็เสียใจเนาะ ผู้ใดว่าไห้มันงาม กูอยากเอาอีอ่ำพัชราภาพแล้วมาให้ น้องมาเหลือใจหาย หอบผ้าแลน้ำชา ชาวบ้านให้พ้นสา หากยิ่งใหญ่ หอบแผ่นดินหนอแผ่นฟ้า มันนักดึงดูดังเขา พี่เอ๋ย เดี๋ยวก่อนสิตายอีหลีอีเมียบาน20 บาทหอมแก้มให้แม่เบิ้งเอา20 บาทเฮา คุ้มไปแม่20เอาตายบาดเดียวเฮา
เอามาอีกจากเช่านะแม่ ลูกกำลังได้ทีเลยทีเดียว เอา100ใช่ป่ะ200มันได้สัวข้าวได้แม่
ไปก่อนเด้อแม่เด้อกูว่าตายแล้วได้บาท ยอมตายเหมือนวัวนางเพราะคุณละอางนั้นมาขอ อีแม่และอีพ่อ บังคับน้อให้ตกลงบางกับน้อให้ตกลง กินกับผัวนางเพราะคุณละอามนั้นคือตายคือแอดและตาคนน้องโมทนพอชมตรูน้องขอทนพอชมตรู พี่กูรู้จ้า หากศาสนาไม่กิ่งเขาจะไปพอกันไหมเด้อพี่กูรู้เด้อ ทางไกลเยินไกลเยินเดินไปไหนกับฟันฟ้าอุปสรรคข้างหน้าน้องขอสู่ปล่อยวางโลกแตกมางแตกมางดินจะล้มจมหายชีพที่ไว้ก็ยังหักมากเดียวนอกคืออาย ยอมตายเหมือนอ้วนางเพราะคุณลางนั้นมาขอ อีแม่และอีพ่อ บังคับน้อให้ตกลงบังคับน้อให้ตกลง อยู่กินกับคุณลางพ่อไม่หวังเพียงเงินตรา หรือตนในอายจ้าบ่าวกูลูกกูหวังเพียงว่า